มนต์เสน่ห์ล้านนาบ่เกยจาง วัดต้นเกว๋น สุดยอดสถาปัตยกรรมตามรอยละครดัง นักท่องเที่ยวคึกคัก แต่งชุดไทยย้อนยุค คุณผู้ชมครับช่วยกันแชร์ข่าวนี้ออกไปนักๆนะครับ เป็นบรรยากาศของเจียงใหม่บ้านเฮาหมู่เฮาเคยไปกันก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับ บรรยากาศที่วัดต้นเกว๋น วัดโบราณกู้เมืองเจียงใหม่ ตอนนี้ปิกมาคึกคักแหมเตือนหนึ่ง โดยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาพอกอยความงดงาม ที่นี่มีสถาปัตยกรรมล้านนาอันทรงคุณค่า หลายคนบอกว่ามาแล้วต้องแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองย้อนยุค เพื่อจะถ่ายภาพตามละครดังละครดังนะครับ ที่เกยใจสถานที่แห่งนี้เป็นฉากสำคัญ วัดต้นเกวียนก็ว่าวัดอินทราวาสตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอหางดง ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดของสถาปัตยกรรมล้านนาที่มีความสมบูรณ์และเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ โดยเฉพาะวิหารไม้โบราณที่ฮ้องกันว่าหอนอน และศาลาจตุรมุขที่งดงามทำให้วัดแห่งนี้มีเสน่ห์ดึงดูดหลายคนที่สนใจมาเยือนบักเสื่อมคลาย บรรยากาศล่าสุดในวันนี้เป็นไปด้วยความสดใสนะครับ เมื่อนักท่องเที่ยวตึงชาวไทยและชาวต่างชาติ เจ้าชุดพื้นเมืองใส่กันพอกอยความงามของวัดทำให้บริเวณ ทั่วบริเวณวิหารและศาลา ดูราวกับย้อนยุคเลยนะครับในอดีต ซึ่งกระแสได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการถ่ายละครโดยบริเวณหน้าวัดมีบริการให้เจ้าชุดไทยพื้นเมืองอย่างครบวงจร พร้อมกับแต่งกายสัมผัสแบบบรรยากาศล้านนานะครับทำให้หลายคนมาแล้วกับเปิงอกเปิงใจ วัดต้นเกียนจึงบ่เพียงแต่เป็นส่วนรวมทางจิตใจ และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์อัน แต่ยังกลายเป็นหมุดหมายสำคัญสำหรับหลายคนที่ต้องการมาสัมผัสความงดงามของสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมล้านนาแห่งนี้ แบบงดงามและมีสีสันทางวัฒนธรรมกันแหมตย